สวัสดีครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือรายการกูปะเนี่ย
ใจกล้าเพื่อใจกล้า
โอ้โหเดี๋ยวนี้มีไมค์แล้ววันนี้นะครับเราจะเปิดรายการด้วยการพาไปดูเบื้องหลังการอำลาของน้องสปายนะครับทุกคนและตอนนี้มีชุดเกิดงอกขึ้นมาใหม่เพราะว่าสปายเนี่ยบอกว่าพ่อมันมีชุด opening ด้วยแล้วเขาเพิ่งบอกในเมื่อคืนนี้เราก็เลยต้องเอาชุดเก่าของเราเนี่ยมาทำใหม่นะครับโดยการที่เราเอาชุดของน้องอินดี้นี่ทุกคนจำได้ไหมชุดอำลานำตำแหน่งของอินดี้มา
เปลี่ยนดีไซ
เปลี่ยนดีไซน์เราใช้ของเก่าที่บ้านมาวนเพราะว่ามันคือการ
น์
reuse เพราะเป็น Miss Earth Thailand
ใช่ เออ
จากธรรมชาติจริงๆแล้ววันนี้อะอยากรู้ว่าสปายอะรู้สึกยังไงบ้างกับการที่จะได้อำลาตำแหน่งแล้ว โอ้โหกูชอบการมีมงมีไมค์เอฟอย่าเหยียบนะ
เพราะว่า
ไม่งั้นนะเลือดกระเซ็นแน่บอกว่าไอ้เหี้ยนี่แข่งกับเพชรอีกนะกู
เลือด เลือด
ลองดีกว่าลอง
บอกเลยอ่ะลองดิ บอกแล้ว
เร็วมากรู้สึกเหมือนเพิ่งจะเขาน์ดาวน์ไปเมื่อไม่นานนี้เองว่าแบบใกล้แล้วอ่ะมันใกล้จะหมดแล้วเราจะยังไงต่อดี
ดีใจหรือเสียใจ
เสียใจด้วยแล้วมันก็ดีใจด้วยเพราะว่าดีใจนะที่เนี้ยคือหมายถึงว่าจะได้มีน้องๆรุ่นต่อๆไปเข้ามาทำงานร่วมกับพวกเราแล้วใช่อยู่ในตำแหน่งมาต้องปีนึงใช่ไหมล่ะทุกคน
เราจะบอกว่าการทำครั้งนี้นะเอื้อทำทั้งหมดประมาณ3ชุดนะครับถือว่าทำชุด opening ด้วยก็ชุดนี้กำลังทำอยู่ชุดที่2ก็เป็นชุดเข้างานซึ่งชุดเข้างานเนี่ยเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆวันนี้เลยเมื่อกี้นี้เลยนะครับ
เพิ่งได้ลอง
เพิ่งได้ลองเมื่อกี้นี้เลยนะครับถึงมันจะคับไปหน่อยหรือหลวมมาหน่อยก็ต้องใส่แล้วพอแก้ไขไม่ทันต่อไปก็เป็นชุดอำลาตำแหน่งซึ่งไม่รู้ว่าได้ลองหรือยังนะครับ
ลองแล้วสวยสวยมากใส่ได้พอดี
ใส่ได้ไหม ชุดอำลาตำแหน่งครั้งนี้จะเป็นชุดที่นี่เหรอชุดอำลาตำแหน่งนั่นแหละบอกแค่นี้
ถามคำเดียวเรานัดแต่งหน้ากี่โมง
นัดแต่งหน้าบ่าย 2ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับที่บ้านเราอยู่ที่นนทบุรีแล้วงานอยู่ที่
รับประสงค์
ราชประสงค์ก็ว่ากันนะครับเพราะเราเป็นคน เพราะเราอำนาจตำแหน่งและเราไม่ต้องรีบอะไรอย่างนั้นเพราะเราไม่ได้เป็นคนประกวดไงถ้าทันก็ได้ร่วมงานถ้าทันได้ร่วมงานถ้าไม่ทันก็มอบมงอย่างเดียวจบไม่ซีเรียสเพราะเราเป็นคนได้ตำแหน่งละ
มงอยู่ที่งานแล้วไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาทำชุดก่อนเพราะน่าจะไม่ทันละ ตอนนี้นะครับเวลาจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะเราออกมาจากบ้านช้ามากเราจะต้องให้สปายเนี่ยนั่งรถมอเตอร์ไซค์ออกไปก่อนนะครับเพราะต้องไปแต่งหน้าไม่งั้นไม่ทันไปเลยสปายลงไปเลยตอนนี้
กลัวไม่ทัน
มันไปทางไหนต่ออันเนี้ย
เนี่ยออกไปแล้วไปทางนู้นแล้วนั่งไปทางนู้นต่อเลี้ยวขวาไปเร็วเขียวแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้วเร็ว เร็ว
ไม่ใช่แล้วแบบ
อุ้ยแต่เกี่ยวแล้วจะไปทำไมอะ
ไม่ทันแล้วไปเอ้าโอ้ย
ไปเลย จบ
ทีนี้ยาวแล้วอี
ตอนนี้
ถ้างั้นน่ะนู่นแหละ6 โมงเย็นได้แต่งหน้าเชื่อกู
เจอกันตอนมอบมงทีเดียวเลย
เจอกันจ้ะโอเคจบ ตอนนี้เราถึงงานแล้วนะครับที่โรงแรมแล้วนะครับตอนนี้เรานัดน้องมาบ่าย 2น้องช่างแต่งหน้าก็เริ่มวีนแล้วช่างผมเริ่มวีนแล้วแต่ตอนนี้เราต้องรีบพึ่งไปแต่งหน้าทำผมกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเอา ชุดแรกอ่ะมันเป็นชุดมีปกคอไงเป็นชุดรัดรูปถ้าเป็นผมยาวพี่กลัวมันจะดูอุลังอุตังไปอ่ะ รวบหยิกที่เขาชอบรวบก็ได้แบบผมหยิกของเขาน่ะ วันนี้นะครับช่างแต่งหน้าของเราวันนี้กับท่านผมนะครับอันนี้คือน้องออยนะครับน้องออยเปิดหน้าหน่อยเปิดน้องเปิดหน้าใครอยาก warp เดี๋ยวจะขึ้น warp ให้ได้เลยนะครับช่างแต่งหน้าของเราประจำตัวพี่สปายเลยนะครับอันนี้น้องการนะครับช่างแต่งผมตอนนี้ฝีมือกำลังมามากครับทุกคน ไปนะครับเรากำลังจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดหน้างานให้แบบพบปะคนมงพบปะคนแบบประชาชนหน้างานก่อนเข้างานอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นชุดที่เพิ่งตัดเสร็จตัดภายในวันเดียวเหมือนเดิมนะครับชุดเขียว อุ้ย
อุ้ยพ่อได้ปะเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวหนูเข้าไปเอากันนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อุ้ยอ๋อมันยังไม่ได้รูดซิป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลาะถามคนในงานดีกว่าว่าใครเนี่ยที่เขาอยากจะให้เป็นคนมงนะครับแต่ว่าคนนี้ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วไม่อยากมงแล้วมงอีกไหม
ปีเดียวก็พอแล้วค่ะให้น้องๆบ้างอะไรบ้าง
จะบอกว่าเอาเลยปะมันไม่ชินกับการที่อยู่ดีๆมีไมค์เพราะปกติคือ vlogger ไม่มีไมค์ไงมึงชินปะ
ไม่ชิน
พูดก่อนว่าเราสามารถพูดได้ว่าเรา
เพราะว่าสปายไม่ได้เป็นกรรมการ
ใช่ไม่ได้เป็นกรรมการเราสามารถพูดได้ว่าสิ่งที่คนมงปีที่แล้วเนี่ยอยากเห็นในผู้เข้าประกวดในปีนี้คิดว่าแววคนไหนจะออกขอ3คน
สปายให้น้องเบอร์6แล้วก็เภสัชเบอร์9แล้วก็เบอร์12เพราะว่าทั้ง3คนเนี้ยมี potential จะมงที่ใครก็ได้อยู่ที่ว่ากองเราเนี่ยอยากได้ลุคแบบไหนในปีนี้เพราะว่าทั้ง3คนอ่ะสวยเก่งพร้อมเหมือนกันหมดเลยสิ่งที่เขาแตกต่างกันก็คือลุคอยู่แค่ว่ากรรมการอยากได้แบบไหนส่วนตัวสปายนะสปายไม่ได้มีผลอะไรเลยกับการตัดสินในครั้งนี้คนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสปายคือน้องเบอร์6
ใช่ ใช่ ก็น้องเบอร์6
ใช่เราดูศักยภาพของน้องมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คือน้องเขาพัฒนามากขึ้น
อ่า
แล้วก็ดูว่าสามารถพัฒนาต่อไปได้อีก
อ่า
มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ถ้าเราจะได้ทำงานกับคนที่สามารถพัฒนาต่อได้
อ่า
ใช่
ก็ตามนั้นเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้นะครับคนที่จะมงต่อน้องสปายเนี่ยแล้วน้องสปายจะเป็นคนครอบมงให้ไหนคือใครครอบมง
ไม่ใช่
มอบม
มอบมงอะคือแม่น้องหนูใช่แม่น้องถอดมงให้น้อง
ง เอาเหรอ อ้าววันนี้แม่น้องมอบมงนะครับแล้วก็น้องสปายก็ยืนข้างๆ
อ่าใช่ ใช
ให้กำลังใจอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้ใครจะได้เป็นคนมงนะครับ
่ ใช่ จะแม่นไม่แม่น
อ่ะ
ความคิดของเรานะ ตั้งแต่ day one เราชอบน้องเบอร์ 6 ชื่อโครานะครับ อายุ 18 เองแล้วว่า อันนี้เป็นแนวใหม่ของแม่น้องของ Miss Earth เนอะถ้าเลือกไปนี่ว่าไปกองใหญ่อะมีลุ้นเข้ารอบแบบเข้ารอบลึกๆ ถ้าเขามี passion ในการประกวด เพราะน้องยังใหม่มาก ก็เราติดตามกันว่าคืนนี้น้องจะมงหรือเปล่าจ้า
น่าจะอันคนเดียวกันคือหน้าน้องอ่ะเหมือนแบบนางงามแนวแบบไม่ใช่แนวไทยเป็นแนวออกฟิลิปปินส์ไปเลยแล้วดูแบบดูอินเตอร์ตอนนี้อยากเห็นตัวจริงของน้องมากว่าหน้าสดหรือหน้าจริงๆเป็นยังไงอยากเห็นแต่เราไปแอบลุ้นกันดูว่าน้องหน้าสดจะสวยอย่างที่เราอยากเจอหรือเปล่า
ต้องขอบคุณพี่ๆที่เชียร์มากเลยอ๋อโอเคครับ
โอ้ไม่ใช่จ้า
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะสัมภาษณ์ด้วยกันค่ะขอเชิญเรื่องค่ะ
ค่ะว่าไงคะคุณสปาย
วันนี้มางานอะไรคะ
มาดูผู้เข้าประกวดค่ะ
เป็นไงบ้างคะแม่ลูกสาวจะอำลาตำแหน่งแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
มึงรู้สึกไงถ้าวันนี้กูไม่มา
ร้องไห้เพราะว่าวันได้มงอ่ะแม่ก็ไม่มา ถ้าวันนี้แม่ไม่มาอีกหนูจะร้องไห้แล้วคือ
ก็กูอยู่กับอีเจอีเจอยู่ไหนนี่ไงมึงจำวันประกวดได้ไหมวันนั้นที่กูร้องเพลงอยู่อีเจเขาชงเหล้าให้กูอยู่กูเดินลงมาหยิบเหล้ากูลงมาอีเจอย่างเงี้ยแม่อีสปายมงแล้วกูโอเคอย่าเพิ่งคิดร้องเพลงอยู่
แล้วคุณสตังค์คะวันนี้เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะในฐานะรุ่นพี่
จริง ๆ ไม่ได้มาเชียร์ใครเป็นการส่วนตัวแต่มาดูสปายอำลา อันนี้พูดจริง
อีสปายก็ไม่ได้อำลาด้วยวันนี้ประเด็นอะ
ไม่ได้อำลา
ขอบคุณนะคะที่มาร่วมงานค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะไปค่ะ
ไปไหนก็ไปสปาย
ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนชุดให้น้องสปายนะครับเป็นชุด Opening Dance นะครับน้องแดนได้ไหมเอาลองใส่ดูสิชับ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 ไป เอาตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอเต้น ตังเปลี่ยนตังหูเปลี่ยนตังหูอ้าว
ทำไมอ่ะ
<laughs> หัก <laughs> เร่งเร่งหน่อยนะครับพี่ขออีก2 นาทีเร็วครับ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเลยทุกคน
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมาก แต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็ก เพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็ก สารบำรุงมาจากดอกไม้ 6 ชนิดที่สำคัญ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่1ระดับ 1 หลอด 119 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
ก็ จบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้บนเวทีไม่ได้อำลาตำแหน่งก็เลยจะมาอำลาตรงนี้ น่าจะไม่ร้องไห้ <coughs> หนูขอบคุณพ่อกับแม่มาก
เออ
มากจน ใช้คำว่าครอบครัว ก็ อาจจะยัง มัน ความหมายมันอาจจะยังไม่มากพอ เพราะว่า พ่อกับแม่คือให้ชีวิตหนูใหม่จริงๆ วันนั้นที่เราคุยกันในแมคโดนัลล์ ว่าหนูอยากทำอะไร พ่อกับแม่ก็ทำ support หนูทุกอย่างขอบคุณแม่ที่ออกไปร้องเพลงเย้ยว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  หาเงินมาตัดชุด ส่งหนูขอบคุณพ่อที่ ไม่เคยทิ้งหนูเลยทั้งพ่อทั้งแม่ขอบคุณพี่เอฟ พี่ปล่อย ทุกคนในบ้านนางงามขี้เมา แล้วก็ขอบคุณเป็นปีทอง 19 โปรดักชั่น ในวันที่หนูปัญหาเยอะมากที่สุด ไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาช่วยแก้ หนูโทรหาทุกคนในบ้าน ทุกคนพร้อมที่จะรับสาย พร้อมที่จะ standby หนูขอบคุณมากๆที่เสียสละมาช่วยหนู เต็มที่ฝนตกแดดออกพวกพี่ไม่บ่นเลย พวกพี่เต็มที่กับทุกวันจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ ช่วยกัน ทำให้หนูเป็นหนูแบบนี้ จากวันแรกที่หนูเข้าบ้านมา หนูไม่รู้ว่าชีวิตหนูจะไปตรงไหนดี หนูรู้แค่ว่าหนูอยากอยู่ในห้องเงียบๆ จนมาอยู่บ้านหลังนี้ทำให้หนูอยากมีชีวิตอยู่ต่อ ทำให้หนูอยากเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วหนูก็จะเป็นคนที่ดีแบบนี้ต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในเส้นทางไหน หรือหนูจะไปอยู่ที่ไหนจะทำอะไรก็แล้วแต่บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่โคตรมีคุณค่ากับทางจิตใจหนูเลย มันไม่รู้ว่าจะต้องขอบคุณอีกกี่หมื่นครั้งมันถึงจะพอ เพราะว่าระหว่างทางปัญหามันเยอะมาก แต่ทุกคนไม่เคยทิ้งเลย หนูขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สีน้ำลา สีน้ำลาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออ เก่งแล้วเต็มที่แล้ว
ขอบคุณค่ะอ๋อแล้วก็ต้องขอบคุณยังมีขอบคุณพ่อกับแม่หนูขอบคุณพี่ทรายขอบคุณ
เนี่ย
พี่ฝุ่นพี่แชมป์ขอบคุณทุกคนที่แบบ แฟนคลับตัวยง พงเพชรหมูกระทะที่ตามไปเม้นให้ทุกๆช่องทางทุกๆอย่างที่จะทำให้หนูเห็นได้ แล้วก็ ขอบคุณ ตัวเอง ที่เชื่อมั่นในศรัทธาของตัวเองแล้วก็ เคารพต่อความฝันของตัวเองอยู่เสมอแล้วหนูก็จะเคารพตัวเองแบบนี้ต่อไป หนูจะเป็นคนที่ดีเพื่อพ่อกับแม่ทุกคน
จบแล้วมงกุฎก็จบต่อไปนี้ก็คือทำงานอย่างที่บอกนะครับไม่มีอะไรจะให้ก็
อืม
ใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าให้แล้วก็เหลือแค่ออกไปทำงานเพราะว่า จบแล้วจบไหมจบไหมกับการประกวดถามตรงนี้คิดว่าจบยัง
ตอนแรกอะมันจบนะตอนนี้รู้สึก
ไม่จบ
มันไม่จบ
ไม่จบก็ไปต่อแค่นั้นเอง
เอา เอาแล้ว
มิสขี้เมารอมึงอยู่
ก็จะบอกว่า เมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยสปายเคยเป็นคนยังไงก็แล้วแต่แต่ตอนเนี้ยพอมาอยู่ในครอบครัวของเราเราทุกคนเราจะคอย ได้รับคำปรึกษาให้คำปรึกษากับทุกคนแล้วก็รักทุกคนทุกคนเลยที่เข้ามาอยู่ในบ้านเรานะครับแล้วก็เอื้อบอกเสมอว่าสมมติถ้าใครอยากจะไปต่อต่อไปนี้ไม่ต้องมาถามเอื้อแล้วให้ถามที่แม่เลย
ไม่คือเราไม่ได้จำกัดหรอกว่าใครจะหยุดตรงไหน
อืม
ใครอยากไปต่อไปไหนก็ได้
อืม
เรามีหน้าที่พ่อแม่เนอะ support ลูกจะไปเรียนไหนก็ไปค้นคว้ามาแล้วจะยังไงก็มายื่นดูว่ามันโอเคไหมสุดท้ายถ้าเรากูถามกลับมึงตอบได้แต่ถ้ากูยังมีแต่แล้วมึงยังตอบกูไม่ได้แสดงว่าความฝันมึงไม่สุด ถ้ามึงรู้ว่าความหมายของมันคือสุดคือจริงๆ goal ของมึงคืออะไรแล้วกูบอกมันบอกว่ามันเป็นแบบนี้นะมันเป็นอย่างนี้เราถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะไปยังไงต่อมึงตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องไปแต่ถ้าสมมุติว่าความฝันหนูคิดว่าการประกวดนางงามของหนูหนูจะประกวดจนถึง30เลยแล้วแต่ถ้าได้ที่หนึ่งจากที่นี่ ไปตกรอบที่อื่นก็ต้องเข้าใจตัวเอง
ใช่
เพราะตัวเองทำเองเพราะพูดตั้งแต่วันแรกว่าอยากได้ที่เท่าไหร่ให้ทำเอา
ใช่
หลังจากก่อนจะประกวดก็ทำงานก่อนตอนนี้
ก็ ใช่
นั่นแหละก็ ค่ะทำตามที่เห็นไม่สุดก็ไม่สุดสุดก็สุดแล้วแต่มึงเลย
นั่นแหละต่อไปวันนี้ก็เขาเรียกว่าปิดตำนานสปายในรูปแบบนี้แหละทุกคนทำให้สปายมาอยู่จุดนี้ได้แล้วต่อไปจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันคืออนาคตแต่ตอนนี้พี่สองคนอยากให้แค่สปายมีอนาคตที่ดีขึ้นแค่นั้นเอง ไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหว่ามุ่งมั่นฉันมีแต่การประกวดในหัวอะไรเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ต้องการสองคนคือมึงมีชีวิตที่ดีขึ้นและทุกคนในบ้านเราที่เข้ามามีชีวิตที่ดีขึ้นแค่นั้นเอง
ใช่
นั่นแหละ
ก็ไปทำงาน
เนาะ ทำงานทำการ
ก็อีกปี2 ปีก็เดี๋ยวว่า
ทำได้หมดเลยนะคะเดินแบบจริงๆเบื้องหลังก็เริ่มทำได้แล้ว เริ่มทำเบื้องหลังได้แล้ว
แล้วใครเป็นคนทำเวทีมีขี้เมาเวทีจริงๆอ่ะ
บอกเลยว่าใคร
สร้างเวทีอ่ะ
มากับมือ
ที่แปลว่าหาไม้ หาหญ้าเทียมหา stadium อะไรอะ ทำได้ทำได้หมด
แล้วใครอยากทำความสวยให้น้องสปายก็สามารถทักมาที่เพจเราได้นะครับเราพร้อมเสมอนะครับก็คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาตามนานแล้วที่ไม่ได้ทำคลิปเบื้องหลังนางงามเพราะว่าช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ทำเลยแล้วก็ยุ่งมากด้วยแล้วก็ฝากทุกคนติดตามมากันว่าต่อไปจะเป็นเวทีไหนหรือว่าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้ว
ใช่
ชื่อคลิปว่าบ้านฉันเคยเป็นมิสเอิร์ธค่ะ
กันนะครับ เฮ้ย บ๊ายบายก่อนเอ็มมาก่อนเร็วเอ็ม
วันนี้แม่มาดีใจนะ
กูไม่เคยมาเลย อีดอกตอนเมื่อตั้งแต่อีสปายเริ่มมากูไม่เคยมาเลยจนวันเนี้ยมึงแล้ววันเนี้ยกูเสร็จงานมันก็เย็นมากก็แบบถ้ากูไม่ไปเป็นไรไม่ว่ากูจะไปหน้าเป็นเงี้ย ได้แม่
อ่ะบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย